ผู้มีบุญทุกคน
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป วันนี้เป็นวันที่ คณะสงฆ์ จังหวัด บึงกาฬ โดยการนำของท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโสพล เจ้าคณะจังหวัด จัดการประชุม เจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด ในเขตจังหวัด บึงกาฬ ภาคแปดมีทั้งหมดหกจังหวัด จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดเลย จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬแยกออกมาจากจังหวัดหนองคายดังกล่าว บึงกาฬเป็น สถานที่ น่าวิเวก และน่าอยู่เป็นที่สุด มีป่าไม้มากเป็นที่สุดเลย อากาศดีเป็นที่สุด และทุกอย่างนั้น คือเป็นไปเพื่อการ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ อากาศดีเย็นสบายเป็นที่สุด ติดกับประเทศลาวดังกล่าวแล้ว ติดกับบึงโขงหลง และติดกับหลายๆจังหวัดดังกล่าว บึงกาฬอยู่แล้วสุขใจสบายใจผาสุขใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโสพล ท่านเป็นพระที่มีวิธีคิดวิสัยทัศน์กว้างไกล หมายถึงว่า ให้พระเถระ หนึ่ง ต้องทำตัวเหมือนเจดีย์ ต้องสูง ต้องสวย ต้องศักดิ์สิทธิ์ ต้องสง่างาม พระต้องทำตัวอย่างนี้ สูง หมายถึงว่าสูงด้วยการประพฤติปฏิบัติดูดีโดยประการทั้งปวง สวย สวยที่ศีลาอาจาระ อาจาระงดงาม จะเดินจะเหินจะนั่งจะนอนดูและดูดี สวยศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็ตามแต่ มั่นคง ใคร่ครวญ พินิจพิจารณา พินิจสัจจะสัจจังอธิฐามิ อธิษฐานแล้ว ตั้งใจแล้วต้องมีสัจจะ พูดคำไหนต้องคำนั้น และก็ต้องสง่างาม ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความสง่างาม ก่อให้เกิดความเป็นสุข พระเถระทุกรูปมาจากไม่ว่าจะอำเภอบึงโขงหลงก็ดี ไม่ว่าจะอำเภอพรเจริญก็ดี มาร่วมประชุมในคราวครั้งนี้ประมาณ เจ็ดอำเภอดังกล่าว ทุกรูปมาตั้งแต่เช้ามืดกว่าจะถึงอำเภอเซกา วัดเซกาเจติยาราม การประชุมไม่ใช่ของง่ายเลย เป็นของยาก มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิระนายก เป็นประธานในการประชุม มีผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิสันถารธรรมพระเถรานุเถระที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดทุกอำเภอดังกล่าว และมาด้วยความรู้สึกว่าต้องไปมาต้องมา มาเพื่อทราบนโยบาย มาเพื่อทราบความรู้ มาเพื่อมีความรู้สึกว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นวิถีคิดวิสัยทัศน์โลกทัศน์ดังกล่าว ที่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด ได้ตั้งใจให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นที่สุด ขอการประชุมของคณะสงฆ์จังหวัดบึงกาฬจงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดีงามโดยประการทั้งปวงด้วยเทอญ